เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อตี Golf ได้อย่างสนุกและไม่มีอาการบาดเจ็บกับ Yoga for Golfer ค่ะ ก็สำหรับท่าโยคะที่อ้อมจะนำเสนอในรายการนะคะ สามารถที่จะฝึกเองได้ที่บ้านฝึกง่ายๆนะคะ ฝึกเป็นประจำก็จะได้ผลดี แล้วก็ก่อนออกรอบก็สามารถที่จะฝึกได้ด้วยบนแท่นทีเลยนะคะ โยคะกับ Golf ก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็สัมพันธ์กันด้วยนะคะ เพราะว่าโยคะนอกจากจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายแล้วนะคะ ยังเป็นการเพิ่ม Strength แล้วก็ Stability นั่นคือการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และความคงทนของกล้ามเนื้อในระหว่างการใช้งานด้วยนะคะ ถือว่าสำคัญทีเดียวนะคะ แล้วก็ท่าโยคะในวันนี้จะเป็นท่าที่ช่วยเปิดข้อต่อในทุกจุดของร่างกาย เพื่อให้คุณผู้ชมพร้อมที่จะออกรอบแล้วก็ได้ช็อตคุณภาพตั้งแต่ช็อตแรก หรือที่เราเรียกว่าสวิงสั่งได้ค่ะ ท่าโยคะที่จะนำมาเสนอในวันนี้ได้แก่ท่า Eagle Pose หรือการุดาสนะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ การฝึกในท่า Eagle Pose หรือภาษาสันสกฤตก็คือการุดาสนะนะคะ ภาษา Thai คือท่านกอินทรีค่ะ ท่านี้เป็นการเปิดข้อต่อของสะโพกทุกส่วนนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นการป้องกัน Golf Elbow ด้วยนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เริ่มจากที่ยืดแขนออกไปก่อนนะคะ อยู่ในระดับหัวไหล่ค่ะ หลังจากนั้นแขนขวาอ้อมพันเกี่ยวกันนะคะ ก็บางคนอาจจะประกบฝ่ามือไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการจับข้อมือหรือหลังมือประกบกัน หรือถ้ายังไม่ได้อีกเป็นการเอื้อมมาจับหัวไหล่แล้วก็โก่งสะบักออกมานะคะ หลังจากนั้นเรามาดูในส่วนของสะโพกนะคะ เป็นข้อต่อสะโพกแล้วก็ข้อเท้านะคะ หย่อนเข่าลงมาค่ะ ทิ้งน้ำหนักลงที่ฝ่าเท้าให้เต็ม หลังจากนั้นยกขาขวาขึ้นมา ข้ามขาซ้ายนะคะ บางคนอาจจะยังพันเกี่ยวข้อเท้าไม่ได้ ใช้วางบนบล็อกนะคะ หรือถ้าไม่มีบล็อกค่ะ ทิ้งปลายเท้าลงไปเลยนะคะ ให้หา Balance ที่ขาซ้ายให้ได้ หลังจากนั้น ถ้าคนที่สามารถทำได้มากกว่านั้นคือพันเกี่ยวข้อเท้า และบริเวณช่วงบน ถ้า Advance นะคะ ก็กลับมาพันเกี่ยวแล้วก็ฝ่ามือหันเข้าหาประกบกัน และโน้มข้อศอกลงมาแตะเข่า ค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามองพื้นไว้นะคะ และห้า หลังจากนั้นหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา คลายขาออกก่อน ยืดขาขึ้นและคลายแขนออกจากกันค่ะ นี่คือท่า Eagle Pose หรือการุดาสนะนะคะ เป็นท่าที่มีประโยชน์มากกับบรรดานัก Golf ค่ะ นำไปฝึกซ้อมเป็นประจำได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ ก็นำไปฝึกกันบ่อยๆเลยนะคะสำหรับท่านี้นะคะ Eagle Pose หรือว่าการุดาสนะนะคะ เป็นท่าที่จะเตรียมความพร้อมของท่านนัก Golf ก่อนออกรอบได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดข้อต่อทุกส่วนของร่างกายนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นการป้องกันอาการ Golf elbow ด้วย แต่ว่าในครั้งหน้านะคะจะนำเสนอท่าโยคะที่ช่วยป้องกันการเกิดอาการ Golf elbow นะคะ หรือว่ากลุ่มเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณ forearm อักเสบนะคะ ท่านี้สำคัญมากแล้วก็น่าสนใจมากนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับโยคะ for Golfer ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ